นี่ค่ะกระเทียมป่าลุงเก็บมาแล้ว <laughs> ลุงจะเอามาแกงค่ะทุกคนค่ะจะเอามาทำไอ้นั้นเนาะนี่จะเอามาทำน้ำยาขนมจีนเป็นข้าวปุ้นซาวค่ะทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวลุงจะเอาไปแกงตั้งหม้อเดือดๆแล้วค่ะลุงจะเอาลงไปแกงไม่เด็ดอีกแล้วนะคะไม่เด็ดเอาลงเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ บางคนบอกว่ามันแก่บ่แซ่บบ่กินมันเหนียวแต่สำหรับลุงมากินแบบเหนียวค่ะทุกคนค่ะมันได้หย่ำมันได้เคี้ยวอย่างนี้เนาะบางคนเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นดอกแล้วมันเหนียวแล้วไม่กิน เอาแล้วแต่ผู้มักค่ะแล้วแต่คนชอบเลยค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บไปเก็บกระเทียมป่าแล้วใช่ไหมคะทุกคนค่ะเอามาทำอะไรกินมีคนมาถามลุงว่าทำอะไรกินน้องรุ้งค่ะนี่เอามาทำให้ดูนะคะนี่เป็นขนมจีนค่ะทุกคนค่ะขนมจีนวู้ เส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ เยอะไปนะจะเอาออกไม่หมด นี่ค่ะ ข้าวปุ้นค่ะทุกคนค่ะ ข้าวปุ้นทำเป็นข้าวปุ้นซาวลุงเอามาแกงใส่น้ำปลาร้าค่ะทุกคนค่ะ กระเทียมป่าลุงแกงเรียบร้อยเดี๋ยวดูนะ อันนี้เอามาแบบเป็นดอกนี่ค่ะทุกคนค่ะ กระเทียมป่าจุกๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไป <laughs> ขอเทน้ำนะคะนี่เทน้ำลงไป มีกระชาย พริก นี่มีพริก ใบมะกรูดอันนี้เป็นกระชายนะคะ ใบมะกรูดเอาไว้ตรงนี้เนาะ นี่กระเทียมป่าแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเป็นจะแซ่บได้ไหม ขอโรยพริกก่อนนะคะ ลุงเห็ดน้ำปลาร้าซาวไม่ได้ทำเผ็ดมากนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยต้องมาโรยพริกน้ำนะคะเนี่ย พริกหวานพริกหยวกลูกใหญ่ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะถั่วฝักยาวฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ ขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ ขึ้นช่ายเดี๋ยววันนี้มากินข้าวนำลุงนะคะพี่น้องค่ะ อุ๊ยมีอันนี้ด้วยมีไส้กรอกด้วยค่ะไส้กรอกน้อยๆเอามาแจมกันเนาะนี่คืออันที่ลุงเก็บมานะคะก็จะเอามาทำอย่างนี้นะคะลุงเอามาเฮ็ดเป็นน้ำยาซั่วค่ะ ข้าวปุ้นซาวค่ะทุกคนค่ะนี่ เส้นข้าวปุ้นรุ้งซ่าพาแซ่บนะคะทุกคนค่ะ เส้นเหนียวนุ่มแบบว่าอร่อยมากเอาคือม่วนยากค่ะนี่ หอมน้ำปลาร้า ปุ้นสาว รุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะ มากินเส้นจนผลิตหยิบอันนี้ก่อนนี่กระเทียมป่าค่ะทุกคนค่ะนี่ อันนี้ที่เป็นดอกแล้วนะคะทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะก่อนที่ลุงจะเอามาลวกค่ะมันจะเป็นแบบนี้ อืม หวานเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ หวานมาก หวานหอม มันหวานหอมกว่าตอนที่ไม่บานอีกค่ะทุกคนค่ะ หอมแซ่บแซ่บ เส้น พริกหยวกหวานหวาน โชว์ความเหนียวหนึบของเส้น อันนี้เป็นหัวเฟนเนลนะคะทุกคนค่ะ กรอบมากเลยหัวเฟนเนลอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ชาย นี่ค่ะ กระเทียมป่าเส้นยาวๆเลย หวานหอมมากเลย กินกับขึ้นช่าย เอาผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบ พริกหวานหอม กินกับอันนี้ด้วยนะคะ มีไส้กรอกนะคะ ไม่ใช่แค่ขนมจีน ไส้กรอกอร่อยจัง ดอกดิบกินได้ไหม กินได้นะคะ แล้วลุงมากิน นี่ใบมะกรูด หอม อันนี้พริก อันนี้พริกไทยเผ็ดนะคะ พริกมาจากประเทศไทย ลุงซื้อมาจากร้านเอเชีย เส้นก็เหนียวมากเลยทุกคน เส้นลุงนุ่มๆ เหนียว หัวเฟนเนลคล้ายผักชีไหมคะ เหมือนผักชีล้อมบ้านเราเลย กลิ่นอร่อยมาก กลิ่นหอมมากเลย <coughs> มันหักยาก ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ หวาน ยิ่งแก่ตอนนี้คือหวานมาก หวานกว่าตอนที่ยังอ่อนๆอีกค่ะ น้ำลุงเฮียเบิด หอมมากเลยค่ะ เป็นดอกหวานๆแบบนี้หอมแห้งเลย มีแรดิตแอบอยู่ตรงนี้ นี่ ถั่วฝักยาวนะคะ หอม หอมแล้วก็กรอบมากๆ แล้วก็หวานค่ะ ถั่วฝักยาว ถ้ากินแซ่บนะคะทุกคนค่ะ ต้องกินเส้นที่มันเหนียวๆนุ่มๆเนาะ บ่เป็นผุยๆเนาะ อร่อย ซดน้ำก่อน หวานหอมค่ะ ลุงนี้กินตั้งนานแล้วค่ะ มีดอกนี่หอมหวานกว่าไม่มีดอกอีก ดอกบานหอมมากๆเลยค่ะ อร่อย นัวปลาแดก กรอบแล้วก็หวานมาก แซ่บ เส้นลุงเหลือพี่น้อง เดี๋ยวลุงเติมกระเทียมป่าก่อน พริกหยวกฉัน เดี๋ยวลุงเติมกระเทียมป่าอีก อึบ ขออนุญาต อึบ มื้อนี้อากาศหนาวนะคะทุกคนค่ะ อากาศเย็นๆ หอม หอมอร่อยมาก อันนี้รุ้งลวกใหม่นะคะ อันนี้ออกจากหม้อใหม่ๆเลย หอมมาก หอมสุดๆเลย อันนี้รุ้งลวกบ่ค่อยเปื่อยปานใดมันหอมแฮง หอมกว่าไอ้ที่ลวกเปื่อยอีกหอมมากเลย แซ่บ มีคนเม้นมาถามว่ารุ้ง ซื้อมาเหรอคะกระเทียมป่าเนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะ รุ้งไปเก็บอยู่ในป่าเลยค่ะ มันเยอะมากเป็นป่าสาธารณะใครจะเก็บก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ มันเยอะแห้ง ตามที่ลงคลิปให้ดูเลยค่ะ แล้วฝรั่งกินไหมกินนะคะ แต่เขาไม่ได้กินแบบนี้ เขาเอาเฉพาะใบอ่อนไปสับสับสับ แล้วเอาไปทำพาสเพสโต้เอาใส่กับสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้าแบบนั้น กรอบมากนะคะ ถามว่ารสชาติเหมือนอะไรจินตนาการยังไง อธิบายบ่ถูก ถ้ายังบ่ทันได้ลวกมันจะเป็นกลิ่นกระเทียม ค่อนข้างแรงอยู่ค่ะ แต่พอลวกเข้ามาแล้วมันจะออกหวานๆหอมๆแล้วกลิ่นกระเทียมไม่แรงมาก มันจะหวานค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็หอมๆสำหรับคนที่ชอบนะ คำใหญ่แท้ ลูกแลดิดลุงจนว่าถืกน้ำร้อนจนว่าบ่กรอบ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ กินหน่อยเป็นยา กินหลายมันสิเป็นพิษเนาะ <laughs> เอาลุงอิ่มแล้วค่ะลุงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจนะคะ รุ้งซ่าพาแซ่บฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้ลุงลาไปก่อน เอาไว้มาเบิ่งอีกทีนะคะ ว่าคลิปหน้าลุงสิมีหยังให้เบิ่งอีกพี่น้อง บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ